เฮ้ยเบื่อเบื่อเบื่อ เบื่อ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  วันนี้ก็เป็นวันที่มาถึงละ วันอ่อมอ่อมสำหรับตัวเอง วันอ่อมวันว่า อุ้ยไม่ติดไกลไปจะได้ยินป่าวะ เป็นอย่างนี้กัน วันอ่อมวันเบื่อวันว่า แกมันแปลกๆป่ะ หรือว่าทำอย่างนี้ดีเดี๋ยวได้เข้าปากโดยตรงเสียงอะแป๊บนึงนะ ถ้าเราหนีบไว้ปุ๊บเราติดอันนี้ต่อ ได้ยินไหมอะ เสื้อก็ต่ำเหลือเกินแหม สูงกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้ ตรงนี้น่าจะได้ยินอยู่ วันนี้นะ วันนี้เป็น feel แบบว่าจริงๆอ่ะอยากกินอีกอย่างหนึ่งแต่อย่างที่อยากกินเนี่ยมันหาสั่งไม่ได้มันเป็นอะไรที่ทุกคนอยากกินที่หายากที่แบบ ทุกคนตามหาคนทั้งโลกแบบ ขอพรกับคนคนนี้ว่าขอให้ได้กินสิ่งนี้นั่นก็คือไก่ต้มน้ำแปรพิมพ์ลิพุยเอ้ยพิมพ์ลิพุยเอ้ยพิมพ์ลิพาอ้าพิมพ์ลิพูอู้พิมพ์ลิพีอีพิมพ์ลิโพโอพิมพ์ลิแพอาอะไรอะไรอู้เอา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  พิมพ์ริพายไงไก่ต้มน้ำปลาพิมพ์ริพายอ่ะเราเคยกินไปแล้วแล้วเราติดใจมากอยากกินอีกคิดว่าแบบเอามากินให้ทุกคนกินน่าจะแบบว่าพรึงไหม หาซื้อไม่ได้ มันหมด แบบทั้งโลกก็ยังหาสิ่งนี้ไม่เจอเข้าใจปะ ก็ไม่เป็นไรวันนี้กินอย่างอื่นก็ได้ ก็เลยได้เป็นอะไรรู้ไหมวันนี้ก็เลยได้เป็น feel แบบว่า ข้าวขาหมูแต่ว่าเป็นแบบขาหมูเกือบทั้งขา แบบเนื้อจุยจุยหนังจุยจุย วางบนข้าวร้อนๆตักน้ำจิ้มที่เป็นน้ำส้มราดลงไป แนมพริกสักหนึ่งอัน เข้าปากเคี้ยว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 อ๋อ พริกติดฟัน เอาลิ้นดุนพริกออกมา มาเคี้ยวต่อ เราก็เลยต้องกินอันนี้แทนแล้วเราก็สั่งมาแล้วทุกคน เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะไม่ต้องรีรออย่าเม็ดอย่าอะไรไป มาทุกคนพร้อมนะเราจะแกะไปด้วยกันเราใส่ข้าวไปแล้วทั้งหมด3ถ้วยเอาน้ำจิ้มออกมาวางก่อน กลัวว่ะกลัวไม่อร่อยถ้าไม่อร่อยนะ ทำอะไรไม่ได้อะก็เราเป็นผู้บริโภคอะเราซื้อไปแล้ว พริกกระเทียม This is a pig it's a กระเทียม you know it's a มะกุกกะกูแรเว อะไรแรอ๋อ ก่อนอื่นเหรอเอานี้ top ไปก่อนไหมข้าวหมูกรอบ top ไปก่อน หอมมาก ขอชิมก่อนนะ มันหอมมากเลยอ่ะ อันนี้แบบชิมเฉยๆไม่เกี่ยวกับคลิปนะ แกหมูกรอบชิ้นหนาแบบหนาเลยอ่ะ ข้อถอดบอกได้คำเดียวว่าข้อถอด ฮอตนะครับฮอตข้อถอดต่อย ใครมันเป็นคนคิดค้นหมูกรอบขึ้นมาวะคนไทยปะวะ ขอให้เป็นคนไทยเถอะอย่าแพ้ชาติไหนในโลกนะ คุณพี่ขา เอางี้คือมันเลิศอะค่ะคุณพี่ขามันเลิศอะ ขอใส่หมูกรอบไปขาหมูเลยนะแกขาหมูซื้อมา3กล่อง แล้วกล่องหนึ่งเท่านี้ ให้ดูเป็นกล่องใบกล่องนะ แกดูหนัง เรื่องนี้ขอเสนอตอน ไขมันมีตา หุยแกหนัง แก สวยอีสจุยอีสจุยสุด วางลงไป โอ้โห วางลงไป อิสจุยอิสลดอิสลดอิสลด โอ้ยอันนี้ตกอันนี้ตก อิสลดไม่ไหว โคตรลด น้ำตรงเนี้ย โอ้โหว้าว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 ขอชิมหน่อยนะ รสมากค่ะเทสองก่อนดีไหมอีกอันนึงเก็บไว้กินตอนดึกดีไหม ใครว่าดีกดรัวหัวใจมา แกขาเธอขาเตงเบบเบบเบบขาเบบเตงเบงเบงบุยบุยบุย โอ้ยกินยังไงวะนี่แกพูนสุดๆเอาสองกล่องเอาแล้วกันนะ ไอ้ที่มันเป็นน้ำเนี่ยมันคือที่เด็ดนะเว้ยอยู่ในน้ำเนี่ย อร่อยหมอไม่รู้ให้ดูยังไงวะ รายการช่องเรามันไม่เน้นโชว์อยู่แล้วเนาะมันเน้นกิน เดี๋ยวมาตรงกลางสิคะรออะไรล่ะท่านผู้ชมมาดูแอม มาดูแฉมมาดูอมอีสมาดูอ้วยมาดูเอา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  อันนี้แหละ โอ้ยไม่รู้จะราดตรงไหนก่อนเลย วนหมูกรอบก่อนแล้วกันนะ อร่อยมาก แล้วเข้าใจว่าวันนี้ไม่ได้กินข้าวทั้งวันอะ บอกตรงนะซื้อข้าวขาหมูมากินเพื่อความสะใจตัวเองล้วนๆเพราะอะไรรู้ไหม ปกติไปกินร้าน ตบแบนเลยนะ เอาขาหมูวางปุ๊บตบ หนึ่งทีไม่เท่าไหร่ สองที สาม หืมเอ๊ะ เฮ้ ตบไปไหน คือจะตบให้เละ คือ กินแบนไม่ได้ว่ากินอร่อยอ่ะ คือยิ่งแบนไม่ใช่ว่ายิ่งอร่อยอ่ะลุงฮะ เดี๋ยวมึงเจอตบคืนลุงนะคน ก็กินทั้งชิ้นไปเลยสิคะ แบบไม่ตบ แกเอ้ยน้องชิ้นมีจริง รู้แล้วลืมอะไร น้ำราดค่ะ โอ้ ว้าว แกเห็นน้ำมันร้อนปะ ความมีความอุ่ยอะ ข้าวมันจะมีน้ำแบบเนี้ย เสียดายเดี๋ยวน้ำขาหมูไม่ค่อยอร่อย แต่ก็อร่อยดี ต้องหนังสักคำละ ให้ผู้ชายมันงง พูดถึงกินมันล้วนแบบเมื่อกี้ใครเคยมีเพื่อนแบบนี้บ้างแบบว่าถ้าสมมติว่าแบบเราจะกินอะไรเงี้ยมันจะจับตามอง แบบ สมมติว่าเราตักเงี้ยอะ เนื้อติดหนังแบบมันๆกำลังจะเข้าปากปุ๊บโหจะกินจริงเหรอมันทั้งคำเลยนะน่า โหมันทั้งคำเลยจะกินจริงๆเหรอหนัก แกฉันชอบ โอ้ยตายคอเลสเตอรอลไม่รู้เท่าไหร่นะคำนั้นน่ะ โอ้ตายตายแกฉันชอบ โอ้ยเป็นตัวต้องออกกำลังกายอีกกี่ปีกว่าจะผอม เป็นใย พูดทำใย ไม่ต้องพูด ไม่พูดไม่มีใครว่า คือว่าเป็นบทเลยเป็นอะไร <laughs> เป็นอะไรเปล่า เป็นอะไรไหม คือไม่เข้าใจคือนี่ว่าคนอ้วนทุกคนต้องเจอ คือถ้าจะมาบอกว่าเป็นห่วงเลยพูดมึง เวลามีให้เป็นห่วงเยอะแล้วสั่งมาแล้วจะให้ทำยังไงทิ้งเหรอ สั่งมาแล้วจะให้ทิ้งเหรอ น้องไม่ให้ปะ พูดให้มันไม่ค่อยดูบรรยากาศเวลาพูด วันก่อนที่เราลงคลิป ปลาสลิดใช่ไหมมีน้องคอมเมนต์ว่า พี่เอิร์ธหนูอยากให้แบบกินให้หมดจานมันจะได้ complete แบบน้องเขาจะรู้สึกว่าแบบว่ากินหมดจานและปิดคลิปได้อะไรเงี้ย แต่จะบอกให้ฟังนะว่า แกฉันกินไม่ไหวคือบางทีเวลาเอามาถ่ายกินไปเลยอีก3มื้อเข้าใจปะ คือกินมื้อเดียวไม่มีทางหมด กินไม่ไหวจริงๆ อร่อยมากข้าวขาหมูมันต้องคู่กับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มส้มจริงๆนะไม่งั้นมัน ไม่ตัดไม่อะไรอ่ะ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องที่คนอ้วนต้องเจอใช่ไหมอีกเรื่องหนึ่งคืออะไรรู้ไหม สมมติว่านัดกับเพื่อนออกไปข้างนอกตอนแบบบ่ายๆอะไรเงี้ยแล้วเขาชวนกินอะไรกันเราก็จะบอกว่า โอ๊ยไม่เอาแกอิ่มแล้วกินข้าวมาแล้ว ฉันเชื่อว่าแกกินได้อีก ฉันเชื่อว่าแกทำได้อีกฉันเชื่อว่าแกกินได้อีกไม่ต้องกลัวพันสาวแกกินได้อีกอยู่แล้ว แก ก็ไอแก อิ่มคืออิ่มนะอิ่มคืออิ่มคือกินไม่ได้แล้วคืออิ่มอ่ะ คือไม่ใช่ว่ากระดาษหรือว่าแบบจะลดความอ้วนหรอหรือไม่ใช่ อิ่ม คือเอางี้คือก่อนที่ฉันจะมาเจอแกเนี่ยฉันกินขาหมูไป10ขาฉันอิ่มได้ไหม หรือว่าไม่ได้หรือว่าถ้าเจอกันต้องกินใหม่เป็น challenge กินใหม่ทุกครั้งที่เจอกัน คือไม่ต้องไปสงสัยแบบอุ้ยลดความอ้วนหรอไม่กินข้าวว้าตายผอมแน่เลยไม่กินข้าวแบบเนี้ยผอมแน่เลยแกมันลดความอ้วนมันไม่กินข้าวเดี๋ยวมันผอมแน่เลยมาเจอเราไม่กินข้าว ผอมชัวร์ลดความอ้วนเหรอแก ไม่ได้ลดจ้า กินมาแล้วกินข้าวมา10จานแล้วอะ กินไม่ไหวอะติ กินเข้าไปคือปุ้มพุงแตกโกโก้คันจูชกเลย เอาไหม อินนี่ แกรอบหน้าฉันจะสั่งเลยไหม หนังล้วนไปเลย โอ้ยเจลลี่ แกเดี๋ยวให้ดูคำนี้นะแกอย่าเผลอกรีดนะ อย่าเผลอกรีดออกมาเลยนะ หนังมันดึงมันจบมันจึ้ง แก คนที่มันที่เขากินข้าวขาหมูแล้วไม่มีหนังอ่ะมันมีนะเว้ยแต่ฉันเป็นคนที่แบบว่า อยากจะขอหนังทั้งตัวของหมูเลยอ่ะ มันอ่ะ หนังอ่ะ แก แกว่าถ้าฉันกินหมดเนี้ยจะปีป่อปะ ปีป่อแบบคอเลสเตอรอลพุ่งอะไรเงี้ย แบบจำศีลไปเลยอีก3 วันอะไรเงี้ย คำเนี้ยฉันว่ามีสิทธิ์ปีป่อแล้วเนี่ย อร่อยมากๆค่ะ แก ฝรั่งเขาจะรู้ไหมว่ามันมีส่วนที่เรียกว่ามันหมูอยู่อะ เห็นเขาฝรั่งเขาชอบกินกันแบบสเต็ก อะไรอย่างเงี้ย ฝรั่งเขาจะรู้ไหมว่ามันมีแบบบนโลกนี้มันมีแบบหมูกรอบ อิสหมูกรอบอะอิสไขมัน อิสไขมันอิสชามอิสจุยอะ ขาหมูอิสจุยอิสหนังอะอิสจุยอิสอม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 อิสอูว้าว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 อะ แกมีใครเคยแบบว่าเป็นคนไม่ชอบกินอะไรแล้วเพื่อนไม่เข้าใจปะส่วนตัวฉันเป็นคนไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวคือถ้าให้กินนานๆทีกินได้นะ แต่ถ้าให้กินแบบโอ๊ยบ่อยๆทุกวันเงี้ยไม่กินแต่กินเกาเหลาได้เพราะไม่ชอบกินเส้นเส้นมันเละแล้วเราก็ชอบมีเพื่อนแบบว่า แกไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวหรอแกต้องลองร้านนี้ถ้าแกลองนะแกชอบ แกร้านนี้แกลองอาจจะไม่อร่อยแกต้องลองร้านนี้เว้ยร้านนี้อร่อยมากเส้นหนุบเนี่ย มอไอไม่ชออบอชอบ นะ คำว่าไม่ชอบอะ ไม่ยาก อนุบาลเขาก็สอนไม่ชอบ อย่าฝืนนะ อย่าฝืนกันดีกว่า คือมันเละคือไม่ชอบกินอะไรที่มันเละเส้นมันเละ คือกินได้แต่ว่าขอคายใส่มือได้ไหม คือถ้าเกิดว่าแบบ แกต้องบังคับให้ฉันกินให้ได้ไม่งั้นแกจะต้องโดนฆ่าตายอะไรเงี้ยจะยอมกินให้ เนอะปะจะยอมเคี้ยวให้อะ แต่ถ้าไม่จำเป็นอย่าบังคับ รักกันอย่าบังคับอย่าบังคับป้าไม่ใช่หุ่นนะคะป้า คือเห็นเป็นคนอ้วนจะให้ชอบกินทุกอย่างเลย มังบนโลกเนี้ย กลัวรถปีมาว่ะปีป่อ อืม อิ่มอะ อิ่มแล้วว่า อิ่ม ไม่ทำไมเราไม่เลิกกินวะ เหมือนกลัวแบบ แม่บังคับให้กินให้หมดเดี๋ยวโดนตีอะไรเงี้ย คำสุดท้ายพอแล้ว พอ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะอ้วกออกมานะเก็บไว้กินมื้อต่อไปค่ะ โอเค แต่พูดถึงกินเบียร์มากนะ เหลือแค่นี้เอง เหลือแค่นี้เอง อุ้ยอุ้ย อุ้ยเหลือแค่นี้เอง วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน ครั้งหน้าใครอยากให้กินอะไรอีกมาบอกกันนะแต่ครั้งนี้ต้องไปแซวไปแซวมาลุแอลฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะเราได้มีคลิปกันไปนานๆดูสนุกกันไปนานๆคือยอด sub หรือว่ายอดไลค์ยอดคนดูอะไรเงี้ย มันมีผลทางจิตใจอ่ะแบบเราจะได้ happy อยากทำต่อ ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย งำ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  เงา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  งำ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  งอม งำงำ บ๊ายบาย อาริกาโตโกไซเอ็มอาอาอา ไปดีกว่าบ๊ายบายบ๊ายบาย